fansipan ภูเขาที่มีความสูงที่สุดในประเทศเวียดนามด้วยความสูง 3,143 เมตร ได้ฉายาว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตที่ใครมาซาปาแล้วจะพลาดไม่ได้เลยค่ะ
และวิธีการขึ้นไป fansipan นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 step ด้วยกันนะคะทุกคน step แรกนะคะ ก็นี่เลยมาขึ้นรถราง รถไฟ รถอะไรไม่รู้แต่เป็นรถที่เราเห็นตอนที่เราไปนั่งอยู่คาเฟ่เวียด trekking อะทุกคน
แค่วิวตรงนี้ก็คือหลักล้านแล้วแต่ยังค่ะเรายังไม่ถึง เราต้องเดินต่อเดินขึ้นเนินไป <laughs> ยอมรับเลยว่าตอนที่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตอนนี้เหนื่อยมาก พอขึ้นไปเราก็จะเจอหมู่บ้านเวียดนามนะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมีของให้กินมีของให้ดูมีนิทรรศการให้ชม แล้วพอเราเห็นป้าย I love Sapa ตรงนี้ให้รู้ไว้เลยว่ายังไม่ถึง ต้องขึ้นกระเช้าไปอีก เชื่อแล้วค่ะว่าสูงสูงจริงไม่ถึงสักที และเมื่อทุกคนเห็นประตูสวรรค์ตรงนี้ก็ให้รู้ไว้เลยว่า ยังไม่ถึงอีกเช่นกัน <laughs> ต้องมาต่อรถรางข้างบนนี้อีกทุกคน แต่ถามว่าเดินขึ้นมาได้ไหมคำตอบคือเมื่อก่อนเขาเดินขึ้นมากันนะจ๊ะ ใช้เวลาประมาณ 3 วันถึงยอด แต่ทางเราไม่ได้ใช้เวลาขนาดนั้นก็ขึ้นมาถึง แล้วก็ได้เห็นภาพภาพนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณคนที่คิดค้นกระเช้าขึ้นมานะคะทำให้คนแบบเราเนี่ยที่ไม่สามารถมีปัญญาเดิน 3 วันขึ้นมาข้างบนเนี้ย ได้มาพิชิตยอดเขา fansipan น่ะ การคือประทับใจมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่วันนั้นแดดออกทำให้เราได้เห็นวิวต่างๆ เหล่านี้ การไปช่วงประมาณวันที่ 20 กว่าๆพฤศจิกายนนะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปตอน 11 โมงเผื่อใครจะเอาไปเป็น trick สำหรับการขึ้นไป fansipan แล้วได้เห็นวิวแบบนี้นะ